สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม มาพบกับช่องเลขนาคราชเป็นประจำทุกวันนะครับผม กับคลิปนะครับแนวทางฮานอยรวมนะครับ ซึ่งสามารถใช้ได้กับหุ้นทั่วโลกนะครับผม <coughs> พร้อมทั้งปล่อยเป็นแนวทางต่องวดครับของของวันที่ ของวันที่สามนะครับ ที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ก่อนที่ไปดูตัวเลขผลสรุปกันนะครับผมแล้วก็ดูปล่อยต่องวดก็แนวทางต่องวดก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทางเดียวนะครับผม ในช่องทาง YouTube ขอ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ เอฟ ซี ทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชคมีลาภมีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ <coughs> อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน อย่าได้ต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครเขานะครับผม รวยรวยรวยครับ มาดูตัวเลขผลสรุปกันเลยนะครับ พอดีมันจะสั่นนิดนึงครับผม สมุดมันหนาครับผมแล้วมันเริ่มเป็นท้ายๆแล้วมันก็เลยวางยากนะครับ ฮานอยรวมนะครับผมวันที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เลขนาคราชนะครับวางรูดศูนย์กับสองไว้นะครับผม ศูนย์กับสองนะครับเฉพาะฮานอยนะครับเฉพาะฮานอยห้าฮานอยนี้นะครับ ศูนย์เข้ามาหนึ่งครั้งนะครับผม นะครับ เมื่อวานนะครับฮานอยรวมนะครับ สองไม่มานะครับสองไม่มานะครับ คู่วินครับผมสี่ หกแปดห้ามาครบทุกตัวนะครับผม นะครับ มาดูครับผม มาดูผล เฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกติและ วี ไอ พี ออกอะไรนะครับผม นะครับ เฉพาะกิจผลที่ออกสอง สี่ สาม เจ็ด แปด นะครับผม ก็เข้าไปที่รูดสี่ เข้าไปที่รูดแปด สองเด้งนะครับ เช่นเคยครับผมเราต้องการนะครับ ต้นทุนคืนก็คือในการลงทุนห้านะครับห้าเด้ง นะครับ กาชาดครับผลที่ออกหนึ่งแปดสี่ห้าศูนย์ เข้าไปที่รูดแปดครับ เข้าไปที่รูดสี่ครับ เข้าไปที่คู่เจาะครับ แปดสี่ เข้าไปที่รูดห้าล่างครับ เข้าไปที่รูดศูนย์ล่างครับ เข้าไปที่คู่เจาะ ห้าศูนย์ล่างครับ หกเด้งนะครับผม ดีใจด้วยนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่าน นะครับตอนนี้นะครับ สองฮานอยก็ได้มานะครับผม มาเจ็ดเด้งนะครับเออแปดเด้งนะครับ ในแปดเด้งนั้นเราเรามีผลกำไรอยู่สามเด้งนะครับ มาดูครับผม สามฮานอยที่เหลือเราจะได้กี่เด้งได้กำไรเท่าไหร่นะครับ ฮานอยพิเศษผลที่ออก แปดสามเจ็ดเจ็ดหนึ่งครับผม นะครับ ฮานอยพิเศษเมื่อวานก็หลุดนะครับ เมื่อวานก็หลุดไม่เข้านะครับ ฮานอยปกติครับผลที่ออก เจ็ดเก้าแปด สี่หก เข้าไปที่รูดแปดครับบน เข้าไปที่รูดล่าง สี่ครับ เข้าไปที่รูดล่างหกครับ เข้าไปที่คู่เจาะสี่หกครับ ได้สี่เด้งนะครับ <coughs> ขออภัยครับ วี พี ผลที่ออกสองสี่หนึ่งแปดหนึ่ง เข้าไปที่รูดสี่ บนครับผม เข้าไปที่รูดแปด ล่างครับผม ได้สองเด้งนะครับ เช็คเลยครับผม สอง หกเป็นแปด สิบสอง สิบสี่เด้งนะครับ สิบสี่เด้งทุนนะครับ ทุน ลบห้านะครับ เท่ากับเก้านะครับ หนึ่งถึงเก้าคือกำไรนะครับ นะครับ ขอให้ เอฟ ซี นะครับผม นะครับ ได้กำไรหนึ่งถึงเก้านะครับ ตรงนี้นะครับคือกำไร ถ้าใช้แนวทางนี้นะครับผม ยังไงก็มีค่ากับข้าวค่าอาหารนะครับผม นะครับ ถ้าสนใจเข้ากลุ่มนะครับผมเข้ากลุ่มนะครับกลุ่มก็ยังไม่เต็มนะครับฟรีตลอดชีพก็ทักเข้ามานะครับ นะครับ ในกลุ่มก็นะครับผม เป็นแนวทางนะครับ ก็จะคัดเน้นคัดย่อยมากกว่านี้นะครับผม นะครับ เป็นการส่วนตัวมากกว่าใน YouTube เพราะว่าใน YouTube ก็มีกฎกติกาของ YouTube นะครับ ซึ่งเราก็ต้องเคารพนะครับในกติกาของ ของแต่ละสถานที่นะครับผม ถ้าสนใจเข้ากลุ่มก็ทักเข้ามานะครับผมเล็กนครานะครับ มาดูต่อครับผม วันที่นะครับผมวันที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนั้น เลขราชวางรูดไว้สี่กับแปดนะครับสี่กับแปด นะครับต้องคอยจับตลอดเพราะว่าสมุดมันเล่มใหญ่นะครับมันหนามากแล้วก็ มันเป็นท้ายๆแล้วนะครับผม คู่วินก็คือเก้าเจ็ดสามหนึ่งนะครับผมเก้าเจ็ดสามหนึ่ง เมื่อนำมาวินมาคู่เจาะแล้วนะครับได้สิบห้าคู่นะครับ สิบห้าคู่นี้นะครับผมสิบห้าคู่ที่เห็น นะครับ เลขราชวางไว้นะครับผมสามารถนำไปใช้งานกับหุ้นรอบโลกทั้งวันได้ของวันนี้นะครับผมของวันนี้ นะครับ ตัวเลขที่ได้มาทั้งหมดก็มาจากนี่ครับตรงนี้ครับผมซึ่งผมอัญเชิญนะครับ องค์พ่อปู่แม่ย่าพญานาคนาคราชทั้งหลายนะครับ เมตตามาให้แนวทางนะครับประสิทธิ์ประสาทวิชาตัวเลขนะครับ นะครับ ก็มาจากศาสตร์ของดวงดาวด้วยตัวเลขของ ฤกษ์ต่างๆด้วยนะครับ นะครับ วันนี้ดาวการเงินนะครับผมก็คือ นะครับสี่ดาวการเงินก็คือแปดกับสี่นะครับดาวการเงินนะครับ นะครับผม นะครับ ส่วนดาวการลงทุนโชคลาภนะครับ นะครับ นี่ครับผม ก็มีเก้านะครับ นะครับ นะครับผม ดาวลงทุนนะครับการเงินสี่กับแปดนะครับโชคลาภเก้านะครับ นะครับผม แต่ดาวคู่มิตรนะครับดาวคู่มิตรก็มีเจ็ดสามหนึ่งนะครับดาวคู่มิตรมีเจ็ดสามหนึ่ง เพราะในศาสตร์ของตัวเลขต่างๆนะครับที่ได้มาพร้อมกับสูตรนะครับ เมื่อนำมาคัดสรรแล้วนะครับจะได้ทั้งหมดสิบเก้าเอ่อสิบห้าคู่ดังนี้นะครับที่เห็น นะครับผม บนศาสตร์ของตัวเลขนะครับผมเป็นศาสตร์ที่ค่อนข้างที่ละเอียดอ่อน นะครับผม เป็นธรรมดาครับมีเข้ามีหลุดนะครับผม จะเห็นได้ว่านะครับผมฮานอยนี้นะครับผม ของวันที่สองก็เข้าไปนะครับสามคู่นะครับ วันที่นะครับ วันที่หนึ่งก็เข้าไปสามคู่นะครับ วันที่สามสิบเอ็ดก็เข้าไปห้าคู่นะครับ นะครับฮานอย นะครับ นี่คือลาวนะครับผมซึ่งทำไปเมื่อเช้านี้เมื่อวานนี้นะครับผมลาว นะครับผม นะครับผม นะครับเข้าอย่างดีต่อเนื่องนะครับผม เนี่ยครับผม เรียงเรียงกันมาเลยนะครับ เพราะนั้นนะครับถ้า เอฟ ซี นะครับผม เอฟ ซี เห็นนะครับผม เห็นว่ามันเป็นแบบไหนยังไงนะครับผม นะครับ เลขราชนะครับผมไม่สามารถนะครับบอกได้ว่าตัวใดจะมาหรือไม่มานะครับ แต่สูตรของมันนะครับผมสูตรของตัวเลขแนวทางตัวเลขที่ทำให้ดูนี้นะครับผม มีที่มาที่ไปนะครับผม ความหนาของสมุดนะครับนี่ครับ นะครับหนามากนะครับหนามาก นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าชอบใจถูกใจยังไงถ้าเห็นว่าเป็นแนวทางที่ดีอย่าลืมครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขราชด้วยนะครับ ถ้าสนใจเข้ากลุ่มนะครับก็ฟรีนะครับแนวทางทำมานะครับผมเจตนาทำไว้เพื่อนะครับผม ให้กับ เอฟ ซี นะครับคนที่สนใจจริงๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับองค์พ่อปู่แม่ย่านาคราชนะครับ นะครับให้ท่านได้โปรดเมตตานะครับผม เพราะว่า ทุกวันนี้เศรษฐกิจนะครับและการเงินนั้นค่อนข้างจะหายากนะครับ ก็เลยขอความเมตตานะครับจากองค์พ่อปู่แม่ย่าพญานาคราชทั้งหลายนะครับประสิทธิ พร้อมทั้งเปิดโชคลาภ นะครับเปิดบารมีเปิดทรัพย์ให้แก่ นะครับแก่เลขนาคราชและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ให้มีโชคมีลาภมีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือตามเจตนารมณ์ที่กล่าวไว้ จะมากจะน้อยขึ้นอยู่นะครับผม นะครับ บุญกุศลของแต่ท่านไม่เหมือนกันนะครับ ต้นทุนไม่เหมือนกันนะครับ แต่ยังไงก็ขอให้มีกำไรทุกวันครับผมตั้งแต่หนึ่ง เด้งนะครับขึ้นไป นะครับเมื่อหักจากต้นทุนแล้วนะครับ แค่นี้ก็ดีใจแล้วครับผมนะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับผมถ้าสนใจก็ทักเข้ามาในกลุ่มได้เลยนะครับผม ท้ายนี้ขอทุกท่านมีแต่ความโชคดี รวยรวยรวยครับผมสวัสดีครับ